ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญญานุภาพอานันทนะผู้อำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้มอบผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มซึ่งถือว่าเป็นผลผลิตจากโรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรได้แก่เครื่องดื่มเกลือแร่รสลิ้นจี่และผลิตภัณฑ์มะเขือเทศราชินีอบแห้งแก่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและร่วมเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ผู้อุทิศตนในการปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ป่วยและรับมือกับสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังเผชิญอยู่ในปัจจุบันนี้ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธัญญานุภาพอานันทนะก็ได้กล่าวในฐานะที่เป็นแม่ข่ายดำเนินงานที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือว่าโรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือก็คือจังหวัดเชียงใหม่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมผ่านสำนักงานเลขานุการคณะกรรมการส่งเสริมกิจการอุทยานวิทยาศาสตร์หรือว่าสอวและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ขณะนี้ได้เร่งเครื่องสายการผลิตอาหารและเครื่องดื่มนวัตกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเครื่องดื่มที่ได้มอบให้นะคะก็มีมะเขือเทศพันราชินีซึ่งก็ถือว่าเป็นอาหารที่มีคุณประโยชน์ที่อุดมไปด้วยวิตามินและเกลือแร่ธาตุแล้วก็วิตามิน A C E รวมถึงโพแทสเซียมโฟเลตมาผ่านกระบวนการทำแห้งซึ่งนอกเหนือจากคุณค่าทางโภชนาการที่คงไว้ครบถ้วนแล้วอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นในมะเขือเทศก็คือสารไลโคปีนเพราะว่ามะเขือเทศได้ผ่านความร้อนจะทำการยึดจับของไลโคปีนกับเนื้อเยื่อมะเขือเทศอ่อนอย่างลงตัวทำให้ร่างกายสามารถนำสารไลโคปีนนะคะไปใช้ได้ดีซึ่งถือว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆสร้างสมดุลในร่างกายลดระดับน้ำตาลในเลือดลดภาวะเครียดและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายด้วยนอกจากนี้แล้วนะคะมะเขือเทศราชินีอบแห้งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาหารที่ง่ายต่อการรับประทานสามารถพกพาได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นานกว่าสี่สัปดาห์ด้วยกันขณะที่เครื่องดื่มเกลือแร่รสลิ้นจี่นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ได้ให้พลังงานสูงโดยถือว่าเป็นผลงานวิจัยจากรองศาสตราจารย์ดรยุทธนาพิมลสิริผลผู้อำนวยการศูนย์นวัตกรรมอาหารและบรรจุภัณฑ์และอาจารย์อิสรพงษ์พงศิริกุลรองผู้อำนวยการศูนย์รวมไปถึงอาจารย์ประจำคณะอุตสาหกรรมเกษตรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยค่ะสำหรับอุทยานวิทยาศาสตร์ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ได้มีการวางแผนเพิ่มการผลิตอาหารจากโรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรเพื่อให้สามารถนำผลิตภัณฑ์นวัตกรรมมาสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องซึ่งก็คาดว่าภายในระยะเวลาอันใกล้นี้โรงงานต้นแบบนวัตกรรมอาหารครบวงจรจะสามารถส่งมอบผลิตภัณฑ์นวัตกรรมได้ถึง สี่พันห้าร้อย แพ็คนั่นเองค่ะ